แจกเงิน หมื่น เฟสสามก่อนสงกรานต์ไหมอ่ะมีคุณผู้ชมถามมาไปตามข่าวมาให้แล้วครับจะบอกกับคุณผู้ชมว่าเขามีการประกาศไทม์ไลน์ในการโอนเงินเฟสสามกลุ่มแรกมาแล้วนะครับสำหรับกลุ่มแรกนี้นะครับจะโอนให้กับคนที่อายุระหว่างประมาณสิบหกปีถึงยี่สิบปีนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะได้ใช้นะครับประมาณเดือนพฤษภาคมนั่นหมายความว่า เดือนเมษายนนี้ยังไม่มีการแจกเงินดิจิทัลเฟสสามนั่นก็คือไม่ไม่มีการแจกทั้งในช่วงก่อนหรือหลังสงกรานต์ในเดือนเมษายนนะครับจะได้ในเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะครับแล้วในเรื่องของเงินสดหรือว่าเงินดิจิทัลนะครับบอกเหมือนเดิมว่าในเฟสสามจะเป็นเฟสเดียวเท่านั้นที่ได้ระบบเป็นเงินดิจิทัลนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยเขาได้มีการพัฒนาระบบการจ่ายเงินดิจิทัลได้แล้วเสร็จแล้วตอนนี้รู้สึกว่าพัฒนาระบบเสร็จแล้วนะแล้วก็อยู่ในช่วงขั้นตอนในการทดลองจ่ายนะครับแล้วก็ทดลองในเรื่องของความปลอดภัยความแน่นอนความมั่นคงของระบบอยู่นะครับแล้วก็จะได้ใช้ก็คือพฤษภาคมแล้วเสร็จนั่นเองนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กังวลว่าเอ๊ะจะได้เงินหรือไม่ได้เงินช่วงเมษาไม่ได้เลยนะครับพฤษภาคมเท่านั้นเคลียร์ชัดมากๆเลยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดดูคลิปนี้แล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้เหมือนข่าวนี้นี่แหละแล้วก็เอาข่าวมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ช่องสตางค์มีเดียใครที่อยากติดตามข่าวเงิน หนึ่งหมื่น ไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับรบกวนหน่อยนะกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ